มะพร้าวนะครับจะสังเกตเห็นว่านะครับ มันก็จะเริ่มแทงยอดนะครับ เนื่องจากว่า ช่วงหน้าหนาวกับหน้าแล้งนะครับ หรือหน้าร้อนเนี่ยนะครับ ต้นไม้เท่าที่ผมสังเกตดูจากประสบการณ์ที่ทำต้นไม้นะครับ ผมมันจะแทงยอดได้ดีนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามี1น้ำนะครับ น้ำ แบบสม่ำเสมอ2ปุ๋ยนะครับ และ3แสงแดดนะครับ เพราะว่าผมคิดว่านะครับ การที่มันแทงยอดได้ดีกว่าหน้าฝนนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะมันได้รับ แสงแดดนะครับ แสงแดดแบบเต็มที่นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีน้ำนะครับ มันก็มีน้ำแบบสม่ำเสมอนะครับ ยอดนะครับ ยอดของมันมันก็จะแทงนะครับ มันก็จะแตกยอดแตกแขนงได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นหน้าฝนมันค่อนข้างที่จะชะงักนะครับ ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้รับแสงแดดเท่าที่ควรนะครับ แต่มันได้รับความชื้นมากนะครับ ดังนั้นนะครับ <coughs> ถ้าจะให้ดีนะครับ ในการที่จะบำรุงต้นไม้นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆบำรุงในช่วงหน้าหนาวกับหน้าแล้งนะครับ หน้าร้อนนี่แหละนะครับ อย่าให้ขาดน้ำขาดปุ๋ยแล้วก็ <coughs> อีกอันนึงนะครับ แสงแดดนะครับ จะเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้นะครับ ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตนะครับ ผมซึ่งวันนี้นะครับ <coughs> ผมก็จะใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ใส่ปุ๋ยคอก ให้กับต้นมะพร้าวนะครับ ผมจะเลือกทำเกษตรในช่วงตอนเช้านะครับ เนื่องจากว่าตอนเช้านะครับ มันค่อนข้างจะที่จะอากาศดีนะครับ ผม มันไม่ร้อนนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามัน ช่วง ตอนเที่ยงตอนบ่ายอย่างเงี้ยครับ มันค่อนข้างที่จะร้อนในการใส่นะครับ ในการใส่ปุ๋ยนะครับ ผมก็จะใส่พอประมาณนะครับ กะว่าประมาณสัก10 กำมือนะครับ ก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าใส่เยอะไปหรือใส่น้อยไปอย่างเงี้ยครับ มันก็จะไม่ดีต่อต้นไม้ของเรานะครับ ผม ซึ่งนะครับจะเห็นว่านะครับ วันนี้นะครับ ลูกน้องเพียบนะครับ ผมก็จะมีนะครับ ผม อันนี้นะครับ เดี๋ยวแนะนำลูกน้องนะครับ ลูกน้องแต่ละตัวนะครับ ผม อันนี้คือแพนด้านะครับ ผม แพนด้านะครับ ก็จะมีลูกน้องนะครับ คอยเฝ้านะครับ ผม แล้วก็มีไอ้เฉอยนะครับ อันนี้จะเป็นไอ้เฉอยนะครับ ผม จะเห็นว่ามีอีกตัวหนึ่งนะครับ มีไอ้เฉอยผมจะเลี้ยงสุนัขไว้ทั้งหมด ผมจะเลี้ยงหมาไว้ทั้งหมด5ตัวนะครับ ผมก็จะมีไอ้เฉอยนะครับ อันนี้เป็นไอ้เฉอยนะครับ แล้วก็มี <coughs> อีก2ตัว นะครับ ผม อีกตัวหนึ่งรู้สึกว่ามันไม่ได้มานะครับ ผม อันนี้ก็จะเป็น ช้อปปี้นะครับ ผม อันนี้เป็นช้อปปี้นะครับ แล้วก็ อันนี้คือไอ้หูนะครับ ไอ้หู ก็จะเป็นไอ้หูนะครับ